เคยไหมครับ เวลาฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้แล้วมันฟุ้งกระจายไปครับเนี่ย สายยางในเวลาเรา ใช้มือบีบรดน้ำต้นไม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันฟุ้งกระจายครับ ไปทั่วนะครับต้องคอยบีบตลอดครับ ไปทั่วเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนเพื่อนๆนะครับทำที่ฉีดน้ำจากท่อ PVC กันนะครับ
เรามาเริ่มทำปืนกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีท่อ PVC นะครับ 4 หุ่นนะครับ 1 เส้นตรงนี้ 40 เซนครับเพื่อนๆ แล้วก็มีก๊อกน้ำครับ ตรงนี้ก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำ4 หุ่นครับ แล้วก็มี ตัวเกลียว ในต่อก๊อก1ตัวครับเพื่อน แล้วก็มี ตัวปิด ท่อนะครับ4 หุ่นอีก1ตัวครับเพื่อน แล้วก็กาว นะครับแล้วก็ สายรัดเอาไว้รัดกับท่อ ประปากับก๊อกนะครับแล้วก็ ลวดครับเพื่อน ลวดเส้นเล็กๆนะครับ1เส้นเอาไว้เจาะ ฝาตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำกัน เจาะฝาตรงนี้ก่อนนะครับเป็นรูครับเพื่อนๆประมาณสัก10 กว่ารูนะครับเพื่อจะทำเป็นที่ฉีดน้ำนั่นเองนะครับเพื่อนครับโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ลนไฟนะครับ เราลนไฟกับลวดนะครับเพื่อจะเจาะรูตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนเสร็จแล้วก็เจาะเลยครับเพื่อน นี่ครับเจาะแล้วได้1รูแล้วครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับเจาะแบบนี้นะครับ เจาะให้ทะลุเป็นรูเลยนะเพื่อน นะครับเป็นรูเลยครับเจาะให้รอบเลยนะครับ เจาะให้ตรงข้ามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจาะ ให้ครบเลยนะครับเพื่อจะทำเป็นที่ฉีดน้ำครับเป็นฝักบัวนะครับ โอเคนะครับนี่ผมเจาะ นะครับท่ออุดสีหุ่นเรียบร้อยนะครับเป็นรูป คล้ายๆฝักบัวแบบนี้ครับเป็นที่ฉีดน้ำนะครับเพื่อน ต่อไปเราก็ประกอบเลยนะครับ ใช้กาวเลยนะครับเพื่อนต้องใช้กาวทานะครับแรงดันนะมัน แรงครับถ้าเราไม่ใช้กาวทามันจะหลุดนะครับ ครับ ใช้กาวประปาทาเลยนะครับ ทาแล้วก็ดันให้แน่นเลยนะนี่ครับ อันนี้คือหัวฉีดของมันนะครับ แน่นเรียบร้อยต่อไปก็ ตัวนี้เราก็ ใช้ เกลียวในครับ ทากาวตรงนี้ครับ ยึดฝั่งนี้ไว้นะครับ ต้องทากาวครับมันถ้าไม่ทานี่น้ำมันจะดันหลุดนะครับ โอเคครับนี่ครับ นี่คือ เกลียวในของก๊อกนะครับ นี่คือหัวฉีดของเรา นะครับเสร็จแล้ว ก็มีก๊อกครับพันเกลียวให้เรียบร้อยนะเพื่อนกันน้ำรั่วครับแล้วก็ใส่เข้าไปใน เกลียวในครับ แค่นี้ครับหมุนให้แน่นนี่ครับได้แล้วครับ ก็จะมีที่จับ ที่ฉีดพร้อมนะนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะเอา ที่รัดไปรัด ท่อประปานะครับ สายยางนะฉีดน้ำเนี่ยเข้ากับตัวนี้ครับเปิดน้ำแล้วก็ ฉีด รดน้ำนะครับต้นไม้กันนะครับ โอเคเรียบร้อยง่ายๆแค่นี้ครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปลอง ฉีดน้ำกันเลยนะครับไปครับ นี่ครับพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสายยางมาสวมเข้ากับก๊อกตัวนี้แล้วก็รัดโดยสายรัดให้แน่นเลยนะครับกันน้ำมันรั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ นะครับปืนฉีดน้ำนะครับ รดน้ำต้นไม้ล้างรถได้เลยนะครับแรงมากครับเลยนะดูนะลองดูนะครับเพื่อน เปิดน้ำครับ แล้วก็มาเปิดก๊อกตรงนี้ครับเพื่อน นี่ดูความแรงของน้ำครับเพื่อน เพื่อนดูแรงไหมครับนี่ครับ เนี่ยน้ำแรงมากครับเพื่อนเปิดเบาก็ได้ครับ เบาก็เป็นแบบนี้นะครับนี่แรงมากครับเพื่อน ดูความแรงของน้ำครับ นี่ครับเพื่อนผมฉีดตรงนู้นนะครับ แรงมากเพื่อนนี่ครับ นี่เพื่อนดูครับดูความแรงของน้ำครับ ฉีดต้นไม้นะครับ อย่าเบากว่านี้ก็ได้ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ มีที่ฉีด น้ำล้างรถหรือว่าฉีดรดน้ำต้นไม้ได้สบายแล้วครับเพื่อน นี่ครับดูความแรงครับของเขาครับ นี่ครับ แรงดีมากเลยครับเพื่อน เยี่ยมเลยครับ นี่ครับ ทำง่ายๆครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับเพื่อน ทำไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ ลองกลับไปทำดูที่บ้านได้เลยนะครับเพื่อน ครับนี่ครับล้างรถได้สบายครับความแรงดูความแรงครับฉีดใส่กองนะครับเพื่อน โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลองไปทำที่บ้านกันดูนะครับเพื่อนครับ